จะเป็นยังไงเมื่อนักโทษสุดเจ้าเล่ห์ต้องเข้าไปผูกมิตรกับฆาตกรต่อเนื่องเพื่อล้วงเอาคำสารภาพ มาแลกกับข้อตกลงขอลดโทษกับทาง FBI สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสปอยมินิซีรีส์อาชญากรรมของทาง Apple TV Plus ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริง เรื่อง Black Bird episode ที่ 1 นำแสดงโดยทารอน เอกตัน พอล วอเตอร์ฮาเซอร์ เกรซ คินเนีย และเซอร์ปิเดโมอาฟี หนังเริ่มต้นที่เสียงของจิมมี่บรรยาย เรามักได้ยิน ถ้ามีผีเสื้อกระพือปีกที่แอฟริกา อีกหลายเดือนต่อมาจะมีเฮอริเคนที่ไมอามี่ แต่ถ้าไม่เคยก็ให้ไปหาฟังเอง เพราะสิ่งที่เขาอยากบอกคือ สิ่งที่เราคิดว่าไม่เกี่ยวข้องกัน จริงๆแล้วมันเกี่ยว เนื่องจากเขาไม่รู้จักกับเด็กสาวที่ปั่นจักรยานอยู่คนนี้ แถมไม่เคยพบเธอ เพราะนั่นเป็นชีวิตของเธอ ส่วนนี่เป็นชีวิตของเขา ซึ่งทันทีที่บรรยายจบ ภาพก็ตัดมาที่ชิคาโกเดือนพฤศจิกายนปี 1996 ขณะเพื่อนๆกำลังนั่งดูวิดีโอการแข่งขันอเมริกันฟุตบอลที่พวกตัวเองเคยลงแข่ง ก็หันไปชมจิมมี่ เพราะไม่มีใครโด่งดังเกิน เนื่องจากเป็นเจ้าของสถิติโรงเรียน แถมยังมีทุนมาเสนอให้ถึง 3 ที่ เขาที่ภูมิใจเลยรีบแก้ข่าว ไม่ใช่แค่ 3 แต่เป็น 4 จากนั้นก็ขอตัวออกไปเคลียร์งาน แล้วบอกเพื่อนๆ ถ้าจะกลับก็อย่าลืมล็อกบ้านให้ด้วย ด้านจิมมี่เขารวยมากไม่ใช่เพราะเป็นนักกีฬา แต่เป็นพ่อค้าสารเสพติดตัวเอ ดังนั้นวันนี้จึงมาเคลียร์เรื่องของที่หายไปกับคู่ธุรกิจ จนได้รู้คู่ธุรกิจไม่ได้ขโมย แต่เป็นเพื่อนสมัยป.1 ของเขา คู่ธุรกิจเลยจะให้เพื่อนชดใช้ด้วยชีวิต เพราะทำให้เสียชื่อ เขาที่สงสารเลยยอมจบเรื่องโดยมอบของให้อีก3ถุงเพื่อแลกกับชีวิตของเพื่อน แต่คู่ธุรกิจก็จะไม่ยอม นั่นเลยทำให้เขาเครียด เพราะสำหรับเขาชีวิตเพื่อนมีค่าเท่านั้นจริงๆ คู่ธุรกิจที่เห็นไม่น่าจะเรียกอะไรเพิ่มได้ เลยยอมปล่อยเพื่อนในที่สุด ต่อมาจิมมี่ก็ออกไปทานอาหารยังภัตตาคารหรู และด้วยที่เป็นคนมีเสน่ห์เลยได้เด็กเสิร์ฟมานอนด้วย1คืน ทว่าพอรุ่งเช้าขณะที่กำลังอารมณ์ดี จู่ๆพวกปปส.ก็บุกมา ด้านจิมมี่นอกจากเขาจะถูกจับกุมในข้อหาผู้ค้ารายใหญ่ ยังมีเรื่องการครอบครองอาวุธผิดกฎหมาย เจ้าหน้าที่สาวที่เป็นคนนำทีมมาจับกุมเลยแซว งานนี้เขาคงไม่ได้ลดโทษง่ายๆแน่ ทว่าเขาก็ยังยิ้มออก แถมยังลอยหน้าลอยตาตอบเธอไปกวนๆ โชคดีที่ทนายของเขาเก่ง ต่อมาเมื่อพ่อมาเยี่ยมจิมมี่ก็กล่อมให้เขารับผิดเพื่อจะได้ลดโทษเหลือแค่5ปี เนื่องจากให้คนรู้จักไปสืบมาแล้ว อัยการคนนี้อยากได้ผลงานเลยจะพิสูจน์ฝีมือในคดีของเขา จึงไม่มีทางที่เขาจะหลุดคดีได้ เลยมีเพียงทางนี้เท่านั้น ทำให้เขาไม่พอใจ แต่พอได้ยินพ่อยืนยันหนักแน่น เพราะเคยเป็นตำรวจมา 23 ปีก็ยอมตกลง ณศาลจิมมี่ซึ่งยังคงมีท่าทีหยิ่งผยองได้ยอมรับผิดตามที่ได้ตกลงไว้ แต่แทนที่โทษจำคุกจะเป็นแค่ 5 ปี กลับเป็น 10 ปี เพราะถูกอัยการหลอก เขาที่โกรธเลยโวยวายทำให้อัยการสะใจ ส่วนพ่อที่ช่วยอะไรเขาไม่ได้ก็รู้สึกแย่มาก 7 เดือนต่อมาวันหนึ่งเจ้าหน้าที่สาวกับอัยการก็มาเยี่ยมจิมมี่ เพราะได้ยินมาว่าเขาอยู่ที่นี่ได้อย่างสบาย เนื่องจากเขาได้กับทุกแก๊ง แถมยังมีธุรกิจให้เช่าหนังสือโป๊จนรุ่งเรืองอีก เขาที่เริ่มโมโหเพราะถูกแซะเลยถามไปตรงๆ สรุปทั้งคู่มาทำไม เจ้าหน้าที่สาวเลยบอก เพราะอยากให้เขาย้ายเรือนจำเพื่อใช้ทักษะที่มี ไปตีสนิทกับฆาตกรต่อเนื่อง แล้วเอาคำสารภาพมาว่าซ่อนศพเอาไว้ที่ไหน เนื่องจากน่าจะมีเหยื่อไม่ต่ำกว่า 14 ราย แต่ทั้งคู่นำมาทำเป็นคดีได้แค่ 2 ราย แถมยังหาเจอแค่ศพเดียว เขาที่ได้ยินเลยถามถึงเรือนจำที่จะต้องย้ายไป แล้วพอรู้อยู่ในสปริงฟิลด์มิสซูรีที่มีการรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุด เพราะส่วนใหญ่นักโทษจะเป็นพวกจิตวิปลาสเขาก็ไม่ตกลง แต่พอได้ยินจะแลกกับการให้เขาได้พ้นโทษทันที เพียงแค่หาเจออีกศพ เขาก็เริ่มลังเลทว่าสุดท้ายก็ปฏิเสธเหมือนเดิม นั่นเลยทำให้เจ้าหน้าที่สาวไม่พอใจ เพราะถ้าฆาตกรยื่นอุทธรณ์ชนะจะได้เป็นอิสระแล้วกลับมาก่อเหตุ ซึ่งเขาก็ไม่สนเพราะไม่ได้รู้จักเหยื่อ ดังนั้นถ้าได้ข่าวก็คงแค่รู้สึกสงสารเฉยๆ เจ้าหน้าที่สาวที่เบื่อกับท่าทีจองหองของเขาเลยเตือนสติ โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ ดังนั้นอย่ามาเสียใจภายหลังก็แล้วกัน ทำไมไม่รับข้อเสนอนี้ จากนั้นก็ทิ้งแฟ้มคดีเอาไว้ให้เขาลองอ่านดู ด้านจิมมี่แม้ทีแรกจะทำเป็นไม่สนใจ แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น สุดท้ายเลยไปหยิบแฟ้มคดีมาอ่าน แล้วก็ได้รู้ว่าผู้ที่ทำการสืบสวนคดีนี้ คือนักสืบของอำเภอเวอร์มิเลียนเคาน์ตี้จอร์จทาวน์รัฐอิลลินอยส์ส่วนฆาตกรต่อเนื่องมีชื่อว่าแลลี่ 4 ปีก่อนหน้านี้ ณ ปี 1993 ขณะนักสืบกำลังนั่งดูเกมการแข่งขันของลูกอยู่กับภรรยาอยู่ที่จอร์จทาวน์รัฐอิลลินอยส์ก็ได้รับรายงานเจอศพของเจสสิก้าโรสแล้ว เขาที่รู้อย่างนั้นเลยรีบไปดู แล้วก็พบมันอยู่ในไร่ข้าวโพดที่เพอร์ลิสวิลล์รัฐอินเดียนา นั่นเลยทำให้รู้ด้วยว่าเจสสิก้าโรสก็คือเด็กสาวที่ปั่นจักรยานเมื่อตอนต้นเรื่องนั่นเอง ด้านนักสืบเมื่อให้ตำรวจทำการสอบสวนพยานก็ได้ข้อมูล คนก่อเหตุเป็นคนผิวขาวขับรถตู้ยี่ห้อดอทแต่ไม่แน่ใจสีอะไรเพราะตอนนั้นมืด จากนั้น 13 เดือนต่อมาขณะนักสืบตรวจรายงานก็พบเหตุอนาจารเด็กสาว เลยลองโทรไปสอบถามกับตำรวจที่เขียนรายงาน จนรู้มีไอ้โรคจิตขับรถตู้สีเทามาพูดจาลามก พวกเด็กสาวเลยจดเลขทะเบียนรถของหมอนั่นไว้ แต่ด้วยที่ไม่ได้เกิดเหตุ แถมพอไปถึงหมอนั่นก็หนีไปแล้ว ตำรวจเลยไม่ได้ตรวจสอบต่อ ด้านนักสืบเขารู้สึกสงสัยรถตู้ เพราะนอกจากเคสเด็กสาวพวกนี้ ในช่วงปีที่ผ่านมาก็ยังไปก่อเหตุอีก 3 ครั้ง สุดท้ายเลยไปตรวจสอบเลขทะเบียนรถจนได้รู้รถตู้คันนั้นเป็นของชายที่ชื่อแรลลี่ ปัจจุบันเมื่อพ่อมาเยี่ยมจิมมี่ก็คัดค้านไม่ให้เขารับข้อเสนอ เพราะคุกที่นั่นแย่มีแต่พวกตัวประหลาด หรือไม่ก็พวกที่โดนจำคุกตลอดชีวิต อีกอย่างถ้าเขาทำไม่สำเร็จก็ยังไม่รู้เลยจะเกิดอะไรขึ้น และหากเขาจะต้องป้องกันตัวแล้วไปทำให้ใครเสียชีวิต ก็อาจโดนเพิ่มโทษขึ้นอีก พ่อเลยไม่สนับสนุน จากนั้นก็พยายามกล่อมให้เขาอย่าเพิ่งใจร้อน เดี๋ยวเราค่อยหาทางอื่น เพียงแต่ตอนนี้พ่อยังคิดไม่ออกในอดีต นักสืบโทรมาหาเจ้าหน้าที่ชายที่ชื่อคริส เพราะอยากรู้เรื่องรถตู้ ว่าทำไมช่วงนี้ถึงขับเข้ามาในเขตของเขาบ่อยนัก ซึ่งเจ้าหน้าที่ชายพอรู้ว่ารถตู้นั่นเป็นของแรลลี่ ก็บอกตัวเองรู้จักแรลลี่เพราะโตมาด้วยกัน เลยแนะนำให้นักสืบลองเช็คดู ช่วงนั้นมีงานจำลองประวัติศาสตร์สงครามกลางเมืองบ้างหรือเปล่า เพราะแรลลี่ชอบไปร่วมงาน เขาที่รู้แบบนั้นเลยโทรไปสอบถามกับทางอุทยาน ซึ่งทีแรกเจ้าหน้าที่อุทยานก็แจ้งว่าไม่มี แต่สักพักก็เจอ มีเพียงการจำลองประวัติศาสตร์สงครามปฏิวัติอเมริกา ซึ่งดูเหมือนจะจัดขึ้นในวันที่ 19 กรกฎาคม ก่อนที่จะมีการแจ้งการหายตัวไปของเจสสิก้าโรส1วัน ปัจจุบันจิมมี่พบคนที่มาเยี่ยมเขาในวันนี้ไม่ใช่พ่อแต่เป็นแม่เลี้ยง เขาที่ไม่ชอบขี้หน้าแม่เลี้ยงเลยพูดจาแย่ๆใส่ แม้จะรู้หล่อนอุตส่าห์มาส่งข่าวเรื่องพ่อของเขาเส้นเลือดในสมองแตกก็ตาม หล่อนที่สุดทนเลยโพร่งออกมาที่พ่อเป็นแบบนี้ก็เพราะเครียดเรื่องเขาทั้งที่ไม่ใช่ความผิดของพ่อ เนื่องจากทำหน้าที่ได้ดีแล้ว ที่สำคัญก็ไม่มีใครบังคับเขาให้ขายของพวกนั้น นั่นเลยทำให้เขาโกรธ ส่วนหล่อนที่รู้มาจากพ่อ มีข้อเสนอบางอย่างมาถึงเขาก็พูดต่อที่อยากบอกคือถ้ามีข้อเสนออะไรที่ทำได้ก็ให้รีบทำไป เพราะพ่อคงจะอยู่รอเขาได้ไม่ถึง10 ปีแน่นอน ในอดีตเมื่อนักสืบโทรหาเจ้าหน้าที่ชายเพื่อสอบถามถึงนิสัยของแรรี่ ก็ได้รู้แรรี่โตมาในสุสานเลยออกจะเพี้ยนๆแต่ก็ไม่ได้มีพิษภัย ส่วนเรื่องที่เชียร์ไรเลอร์หรือเด็กสาวมหาวิทยาลัยที่หายตัวไปแรรี่ก็ไม่เกี่ยวข้อง แม้จะมาสารภาพว่าเป็นฝีมือของตัวเองก็ตาม คงเพราะแค่อยากดัง เนื่องจากทางตำรวจจับตัวคนที่ก่อเหตุได้แล้วทว่านักสืบก็ยังคงสงสัยแรรี่จะเกี่ยวข้องกับคดีของเขา สุดท้ายเจ้าหน้าที่ชายเลยจะยอมนัดแรรี่มาให้ ปัจจุบันจิมมี่นัดพบกับเจ้าหน้าที่สาว เพราะตัดสินใจแล้วจะรับข้อเสนอของเธอทำให้เธอขำ เพราะตอนนั้นเธอแค่ไปถามเขาเฉยๆ สนใจงานนี้ไหม เพราะถ้าสนใจก็ต้องเข้าสู่ระบบคัดเลือก ใครจะได้ทำ นั่นเลยทำให้เขาโมโห ในขณะที่เธอก็เสนอให้เขากลับไปอ่านแฟ้มมาดีๆ ถ้าไม่อยากสอบตก สุดท้ายเขาเลยต้องกลับไปตั้งหน้าตั้งตาศึกษาคดี ในอดีตเมื่อนักสืบมาพบเจ้าหน้าที่ชายก็ได้รู้ จะมีเจ้าหน้าที่ในคดีของเด็กสาวมหาวิทยาลัยมาร่วมสังเกตการณ์ด้วย เขาเลยไม่ค่อยพอใจ เพราะกลัวจะทำให้แลลี่เครียด แต่ทั้งเจ้าหน้าที่ชายและเจ้าหน้าที่พวกนั้นกลับไม่สน เพราะต่างไม่เชื่อจะเป็นฝีมือของแลลี่ เลยกลัวจะทำให้เขาเสียเวลาฟรีมากกว่า แต่เขาก็ยืนยันยังจะเข้าไปสอบปากคำแรรี่เหมือนเดิม ขณะนักสืบพยายามชวนแรรี่คุย เจ้าหน้าที่ชายกับเจ้าหน้าที่พวกนั้นก็คอยขัดอยู่ตลอด แล้วก็พูดถึงคดีเก่าที่แรรี่ทำให้เสียเวลา เพราะพาพวกตนขับรถไปทั่วเมือง แต่ไม่เจอสักศพ นักสืบที่เริ่มโมโหเพราะถูกขัดอยู่ตลอด เลยบอกให้พวกนั้นหยุดพูดก่อน จากนั้นก็กลับมาถามแรรี่อีกครั้ง จนรู้หลังแรรี่ไปงานจำลองประวัติศาสตร์สงครามปฏิวัติอเมริกา ก็เที่ยวขับรถวนหาอะไรสำหรับรถตู้ของตัวเอง ด้านนักสืบเขาอยากรู้ ตอนแรรี่วนรถหาอะไรได้แวะคุยกับเด็กสาวบ้างไหม แล้วพอรู้ได้คุย แต่พวกเด็กสาวหยาบคายใส่ เจ้าหน้าที่ชายก็มาคุยแทรก คงเหมือนกับที่แลลี่เคยโดน ตอนที่มีเรื่องเข้าใจผิดกับนักวิ่งสาว เพราะหล่อนคิดว่าถูกแลลี่แอบติดตาม ทางที่เป็นทางที่แลลี่ขับรถผ่านทุกวัน แลลี่ก็เสริมแถมเป็นหล่อนเองด้วยที่ส่งยิ้มให้ก่อน นักสืบที่ได้ยินแลลี่รู้ชื่อของนักวิ่งเลยย้ำถาม ถ้าอย่างนั้นแลลี่รู้ชื่อของหล่อนได้ยังไง ซึ่งแลลี่ก็อ้าง เพราะเมืองนี้มันเล็ก เจ้าหน้าที่ชายที่ตอนแรกเริ่มสงสัยเลยไม่ติดใจอีก ขณะนักสืบถามเรื่องเด็กสาวกับแลลี่อีกครั้ง แลลี่ก็ยืนยันตัวเองแค่พูดหยอกล้อ ไม่คิดไม่ฝันจะทำร้ายพวกเธอแน่นอน เจ้าหน้าที่ที่มาร่วมสังเกตการเลยพากันบ่นความฝันอีกแล้ว นั่นเลยทำให้นักสืบไม่เข้าใจทุกคนกำลังคุยถึงอะไร เจ้าหน้าที่พวกนั้นเลยบอกให้แลลี่อธิบาย จนได้รู้แลลี่มักฝันตัวเองลงมือสังหารผู้หญิงก่อนจะย้ำนั่นเป็นแค่ความฝันเท่านั้น ปัจจุบันจิมมี่พยายามตอบคำถามของเจ้าหน้าที่สาวว่าเขาชอบและไม่ชอบส่วนไหนของพวกผู้หญิงบ้าง แต่พอถูกถามให้คิดในมุมมองของแรรี่เขาก็ตอบไม่ได้เพราะไม่ใช่มัน เธอเลยถามใหม่ ถ้าอย่างนั้นเขาจะมีประโยชน์อะไรกับเธอ นั่นเลยทำให้เขาถึงกับอึ้งไป ในอดีตนักสืบสอบถามแลรี่ถึงความฝันเรื่องวิธีที่ใช้สังหารผู้หญิง แต่แรรี่ก็ตอบไม่ได้เพราะภาพมันคลุมเครือ เขาเลยเปลี่ยนไปหยิบรูปของเจสสิก้าออกมาให้ดู ว่ามีผู้หญิงในฝันคนไหนที่หน้าตาแบบนี้บ้าง ทว่าแรรี่ก็ไม่ยอมมองและเอาแต่บอกอยากกลับบ้าน จนเจ้าหน้าที่ชายต้องมาทำให้แรรี่สงบลง ด้านนักสืบเขามีความรู้สึกแลรี่เกือบจะสารภาพแล้วถ้ายอมให้เขาได้คุยต่ออีกหน่อย แต่เจ้าหน้าที่ชายกับเจ้าหน้าที่พวกนั้นกลับไม่เห็นด้วย คิดแค่ว่าแลรี่เพี้ยน และชอบพูดเกินจริง จึงไม่มีประโยชน์อะไรที่จะคุยต่อทำให้นักสืบโมโหจนทั้งหมดทะเลาะกัน แล้วพวกนั้นก็บอกเขาให้ไปหาหลักฐานมาให้ได้ก่อนแล้วค่อยกลับมาที่นี่ใหม่ ต่อมานักสืบก็นัดพบกับเจ้าหน้าที่สาว โดยอยากให้เธอช่วยเอาคดีนี้เข้าสู่ส่วนกลาง เพื่อไม่ให้มีปัญหาอีก เธอเลยแนะนำให้เขาพยายามส่งมาให้ถึงมืออัยการ เพราะถ้าได้คนนี้มีโอกาสสูงที่จะจับแรลลี่ได้ ดังนั้นในเวลาต่อมาคดีนี้เลยเข้าสู่ส่วนกลาง แล้วก็มีการนัดประชุมกันเพื่อเรียกแรลลี่มาเข้าเครื่องจับเท็จ ปัจจุบันจิมมี่คิดว่าตัวเองถูกเลือกแน่ เพราะมีคุณสมบัติครบถ้วน จนเจ้าหน้าที่สาวต้องโชว์ให้ดู มีตัวเลือกที่ดีกว่าเขามากมาย ดังนั้นถ้าเขายังมั่นไม่เลิก งานนี้อาจตกไปเป็นของคนอื่น จากนั้นก็ถามถึงเรื่องส่วนตัวทำไมพ่อแม่ของเขาถึงหย่ากัน ตอนแรกเขาก็โกหก แต่พอถูกเธอตะคอก เพราะไม่อยากมานั่งฟังเรื่องไร้สาระให้เสียเวลา เขาที่เห็นเธอจะไปจริงก็ยอมบอกว่าเป็นเพราะแม่ของเขานอกใจ ส่วนพ่อก็ไม่เคยอยู่บ้าน เนื่องจากเป็นตำรวจ แถมยังอาจเคยรับสินบนด้วย จึงทะเลาะกันตลอดเวลา ดังนั้นบ้านเลยเป็นเหมือนกับนรกสำหรับเขา แค่ต้องทนอยู่แล้วรับให้ได้เท่านั้น เธอที่เห็นเขายอมเปิดใจเลยสอน ให้นำประสบการณ์นั้นมาสวมร่างแล้วใช้เข้าหาแรลลี่ ด้านเจ้าหน้าที่สาวเมื่อกลับมาคุยถึงคดี จิมมี่ก็สงสัย สรุปแล้วเจสสิก้าโรสเสียชีวิตยังไง เพราะข้อมูลโดนขีดทิ้ง เธอเลยบอกถูกรัดคอ แต่จะใช้เชือกมือหรือสิ่งอื่นๆ ถ้าเขาได้คุยกับแรลลี่ก็ค่อยเอามาบอกเธอก็แล้วกันทว่าเขาก็ยังจะถามต่อ เธอรู้ใช่ไหม แม้เธอจะอึ้งไปเล็กน้อย แต่ก็กลับมารักษาท่าทีก่อนจะตอบว่าเธอรู้ ในอดีตแรลลี่ถูกเรียกมาสอบสวนโดยส่วนกลาง แล้วก็ใช้ผู้เชี่ยวชาญในการคุย จนแรลลี่ยอมดูภาพของเจสสิก้า แล้วก็จำได้ว่าไปเจอเธอขี่จักรยานเลยจอดคุยด้วย ตอนแรกเธอก็น่ารักดี แต่พอมาอยู่บนรถตู้ของเขากลับเศร้า จากนั้นตอนที่อยู่ในไร่เขาก็ไม่มีเวลาฝังเธอ ทั้งที่ขับรถวนหาที่อยู่นาน ซึ่งปกติเขาจะฝังทุกคน แต่เคสของเธอฝังไม่ได้ เพราะมีรถผ่านมาพอดีเลยต้องทิ้งร่างเธอเอาไว้อย่างนั้น ส่วนเคสเด็กมหาวิทยาลัย พวกตำรวจก็จับผิดตัว หมอนั่นแค่อ้างผลงานของเขา ทั้งที่ไม่รู้ด้วยซ้ำเขาพับเสื้อผ้าของหล่อนทำไม ก่อนจะเฉลยว่าที่เขาพับก็เพราะรู้สึกผิดที่ตอนถอดเสื้อผ้าทำซิปของหล่อนแตก นั่นเลยทำให้เจ้าหน้าที่ชายที่ได้ยินตกใจ เพราะรายละเอียดของคดีแบบนี้มีแต่ผู้ก่อเหตุเท่านั้นที่จะรู้ เลยรีบไปจัดเตรียมคอมและเครื่องพิมพ์ให้กับผู้เชี่ยวชาญ เพื่อเอาคำรับสารภาพนั้นออกไปให้แรลลี่เซ็นก่อนที่จะเปลี่ยนใจ ซึ่งพอแรลลี่ได้อ่านสิ่งที่ตัวเองทำก็ตกใจจึงยอมเซ็นรับสารภาพ แล้วก็ร้องห่มร้องไห้ยกใหญ่ ปัจจุบันเมื่อจิมมี่โทรไปหาพ่อ แล้วรู้แม่เลี้ยงดูแลพ่อเป็นอย่างดีก็ค่อยเบาใจ แล้วต่อมาก็ได้กลับมาสัมภาษณ์กับเจ้าหน้าที่สาวอีกครั้ง ซึ่งเขาก็สามารถตอบได้ทุกคำถามทั้งอาชีพของแรลลี่ที่เป็นภารโรงทำความสะอาดได้เก่งที่สุดจึงเป็นสาเหตุที่พวกตำรวจไม่เจอ DNA ของเหยื่อในรถตู้ของแรลลี่ และปัจจัยสำคัญอีกอย่างที่ทำให้แรลลี่เป็นฆาตกรที่เก่งมาก ก็เพราะโตมากับการขุดหลุมศพ ซึ่งพอเขาตอบคำถามทั้งหมดได้แล้ว เขาก็อยากรู้เรื่องของแกรี่แฝดผู้พี่ของมันด้วย ด้านเจ้าหน้าที่สาวเธอเล่าให้จิมมี่ฟัง แรลลี่กับพี่ไม่มีอะไรที่เหมือนกันเลย เพราะตอนอยู่ในท้องมีภาวะที่แฝดคนนึงได้เลือดไปมากกว่าอีกคน ส่วนที่ดีทั้งหมดเลยไปอยู่ที่พี่ แต่พี่ก็รักแลลี่เลยคอยปกป้องดูแลแลลี่มาตลอด จึงอยากแนะนำถ้าเขาไม่สามารถเก็บความเป็นชายแกร่งจ่าฝูงในสันดานได้หมด ซึ่งเธอก็มั่นใจเขาทำไม่ได้แน่ ก็อยากให้เขาทำตัวเป็นพี่ให้แรลลี่แทนเพื่อหาทางแทรกซึมเข้าไป เพราะตอนนี้บทตกเป็นของเขาแล้ว จึงอยากให้รีบไปเตรียมตัว ตอนแรกเขาก็ตกใจ แต่พอตั้งสติได้ก็ดีใจมาก ด้านจิมมี่เขาเปลี่ยนชุดไปรเวทเพราะการไปครั้งนี้จะไม่ได้เข้าไปในฐานะนักโทษย้ายคุก แต่เป็นนักโทษใหม่ในคดีค้าอาวุธ ดังนั้นจึงมีเพียงพัสดีและหัวหน้าฝ่ายจิตเวชเท่านั้นที่รู้เรื่องของเขา หลังนั่งเครื่องบินมาได้พักใหญ่ จิมมี่ก็เริ่มสนิทกับทุกคน เจ้าหน้าที่สาวเห็นเขาแบบนั้นเลยเรียกเขาเข้ามาคุย ให้อย่ารีบเข้าหาแลลี่ แต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่อย่างนั้นจะถูกจับได้ อีกอย่างเธอก็จะปลอมตัวเป็นแฟนของเขาเพื่อเข้าไปเยี่ยมทุกเดือน แต่ถ้ามีอะไรด่วนก็ให้บอกพัสดีหรือหัวหน้าฝ่ายจิตเวชเพราะพวกนั้นจะติดต่อหาเธอ ที่สำคัญก็อย่าหาเรื่องเพิ่มโทษให้ตัวเอง เพราะจะอยู่นอกเหนือข้อตกลง ดังนั้นถ้าต้องป้องกันตัวก็แค่อย่าทำให้ตายพิการหรือใครจับได้ก็พอ ในอดีตหลังนักสืบไปรับตัวแลรี่ก็พยายามชวนคุยเผื่อจะได้ข้อมูลเพิ่ม แต่แลรี่กลับไม่ยอมปริปาก เพราะทนายสั่งไว้จึงตะโกนร้องเพลงไปเรื่อยเปื่อย ปัจจุบันเมื่อจิมมี่ถูกพามาใกล้ถึงคุกแห่งใหม่ เขาก็เกิดเปลี่ยนใจเพราะเริ่มกลัว พวกตำรวจเห็นเขาแบบนั้นเลยต้องช่วยกันเกลี้ยกล่อมจนในที่สุดเขาก็กลับมายอมรับงานอีกครั้ง ที่ศาลผู้พิพากษาตัดสินให้คดีของแรลลี่สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ เนื่องจากเห็นว่าแรลลี่มีความผิดปกติทางบุคลิกภาพเลยเชื่อคนง่าย จึงอาจสารภาพในความผิดที่ตัวเองไม่ได้กระทำ อีกอย่างคำสารภาพหลายส่วนก็ยังบกพร่อง โดยเฉพาะการลงนาม ซึ่งเขียนชื่อผิดที่สำคัญพวกตำรวจที่เคยร่วมสังเกตการณ์ก็บอกแรลลี่ถูกข่มขู่นั่นเลยทำให้นักสืบเซ็งมากส่วนเจ้าหน้าที่สาวพอรู้ศาลกำหนดวันยื่นอุทธรณ์ไว้แล้วในอีก1 เดือนข้างหน้าก็ปวดหัว เพราะกลัวจิมมี่จะทำงานไม่สำเร็จ จนทำให้แรลลี่หลุดจากคดีมาก่อเหตุได้อีกครั้ง ด้านจิมมี่หลังถูกตรวจสอบและพาเข้ามาอยู่ในคุก ก็พยายามมองหาแรลลี่แต่ก็ไม่พบ นั่นเป็นเพราะแรลลี่ถูกตามตัวให้ไปซ่อมเครื่องจักรเลยไม่ได้ออกมาทานอาหารที่โรงอาหารนั่นเองขณะนักสืบกำลังนั่งทำงาน เจ้าหน้าที่สาวก็โทรมาชวนให้มาช่วยกันรื้อคดี แต่เขาก็ปฏิเสธเพราะมันเสียเวลาเปล่าทำให้เธอโมโหและยอมบอกเรื่องที่ส่งคนเข้าไปประกบแลลี่ในคุก ตอนแรกเขาก็คิดว่าเป็นตำรวจ แต่พอรู้เป็นพลเรือน แถมยังเป็นนักโทษด้วยก็บ่นเธอยกใหญ่ ด้านพ่อเมื่อโทรหาจิมมี่ก็เพิ่งรู้เขาถูกย้ายไปอยู่คุกอื่นแล้ว ซึ่งก็เป็นความลับ ดังนั้นถ้าพ่ออยากรู้เขาถูกย้ายไปที่ไหนก็ต้องไปถามเอาจากศาลเองนั่นเลยทำให้พ่อโกรธมาก ส่วนจิมมี่ขณะกำลังเครียดเพราะยังไม่เจอแลลี่สักที เขาก็เผลอหลับไป แล้วสักพักก็ได้ยินเสียงคนเปิดประตูห้องขัง เขาเลยลุกขึ้นมาดูจนพบลอรี่เพิ่งจะกลับมาจากทำงาน ทั้งคู่เลยจ้องหน้ากัน ก่อนที่ลอรี่จะไม่สนใจและเดินเข้าไปฉี่ ก็จบไปแล้วนะคะกับหนัง Black Bird episode ที่ 1 episode ที่ 2 เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ